ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ควาย ฝังมุก episode 9
ขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอ
วังน้ำเหลือง
เย้
วังน้ำแดง
เฮ้ย
วังน้ำเขียว
เฮ้ยถูกแล้ว
นั่นแหละ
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 จากวันนี้เราได้มาทำการถ่ายทำที่วังน้ำเขียวเราจึงมีแขกรับเชิญพิเศษ
มีลุ้นอย่างแน่นอน แป๊บเดียวจะกุมปับแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบหนูชื่อพี่น่ะโด่งดัง เพื่อนๆน่ะบอกให้ฟังต้อง
รู้ไหมทำไมโลกถึงร้อน
เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น
ไม่ดึก
เพราะว่าคนใช้รถยนต์เยอะ
ผิดค่ะ
คนตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมครับ
ผิดค่ะ
ดวงอาทิตย์โตขึ้น
ไม่ค่ะ
โลกมันร้อน
ไม่ปัญหาเดิมๆก็เพราะหมีไงคะ
แล้วเพราะอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
หมีขั้วโลกไง
This is Sparta!
รู้ไหมคะว่า อาภาพรนครสวรรค์ชอบสัตว์อะไร
ลิง
กล้วย
ไม่ใช่
กล้วยไม่ใช่สัตว์
กล้วยไม่ใช่เสาหรอบวบเหลี่ยม
ไม่ใช่
ไม่ใช่สัตว์
ยอมยอมยอม
ยอมยอมอะไร
ก็ชอบหมาไงคะ
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบหมาชอบหมาชอบหมาก็บอกว่าชอบหมา
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยเถอะพี่แล้วชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าแล้วชอบมาชอบมาชอบมา
ไปบ้านพ่อเป็นสัตว์เหรอเฮ้ย
ต้องกาก
เอา
เรื่องแม่
ตลอดเลย อีบวบเหลี่ยมก็ไม่ใช่สัตว์นะครับเอาบวบเหลี่ยมบ้าน
แล้วสุดท้ายอ่ะ
โง่เนาะ
ได้เชื้อจากพี่มาเยอะ
โอเค
หมดละภาพพจน์กูเนี่ย
เคยมี
ผมยุ่งอ่ะ ขอกล้วยหน่อยดิ
หวี
โอ้เขาเรียกเป็นลูกเลย
ไปกันเถอะพวกเรา
ไปเถอะ
ไม่อยากอยู่แล้ว
ขอผมจับขอผมทัช ขอผมตักพี่สักพัก ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ คน
เอ้ยรู้ไหมคะว่าทำไมอำเภอนี้ถึงได้ชื่อว่าวังน้ำเขียว
เพราะทุ่งหญ้าสีเขียว
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะน้ำเน่าเสีย
โอ้ยไม่ได้
เพราะมีน้ำตกเยอะ
ไม่ใช่
ต้นไม้สีเขียว
ไม่ใช่
แล้วเพราะอะไรล่ะ
ก็เพราะว่า อำเภอนี้มีแต่น้ำแดงและน้ำส้มเขาก็เลยวังน้ำเขียวค่ะ